มิ้นแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ ทันทีที่ทีมของฮันเซนมาถึงฐานทัพของหน่วยอัศวินไอซ์บลู พวกเขาก็ได้รับภารกิจหลักให้ไปกำจัดซีโนเจนิกที่สามารถหาพบได้รอบฐานทัพ ฐานทัพที่ถูกตั้งขึ้นมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วแต่ซีโนเจนิกก็ยังคงออกมาจากภูเขาอยู่เรื่อยๆ ฝูงของซีโนเจนิกจะออกมาสร้างปัญหาให้กับฐานทัพของหน่วยอัศวินไอซ์บลูอยู่เป็นระยะระยะ ภารกิจของฮันเซนคือเดินทางไปที่ภูเขาเหล่านั้นและเก็บกวาด monster ที่อยู่ข้างใน มันมีนกซีโนเจนิกอยู่บนภูเขาเป็นจำนวนมาก และพวกมันยังให้กำเนิดอย่างรวดเร็ว ฮันเซนต้องกวาดล้างรังของพวกมันและทำลายไข่ที่หาพบ ไม่อย่างนั้นแล้วก็มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาก่อนที่พวกมันจะกลับมา ในท่ามกลางภูเขาเหล่านั้น ฮันเซนกำลังปอกเปลือกไข่ต้มไร้ฟองอยู่ เขากินพวกมันและขมวดคิ้ว กลุ่มของพวกเขาเดินทางมาที่ภูเขาครึ่งเดือนแล้ว และพวกเขาก็ฆ่านกทุกๆวัน ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าไข่ของพวกมันอร่อยดี แต่หลังจากผ่านไปครึ่งเดือนที่กินไข่เป็นอาหารเพียงอย่างเดียว พวกเขาก็เริ่มจะรู้สึกเบื่อรสชาติของมัน หน่วยอัศวินไอซ์บลูได้ฆ่าซีโนเจนิกที่แข็งแกร่งที่สุดไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นมันจึงไม่มีซีโนเจนิกระดับสูงอาศัยอยู่รอบๆ มันไม่มีแม้แต่ระดับประยุกต์ ซีโนเจนิกส่วนใหญ่ที่พวกเขาพบเป็นเพียงซีโนเจนิกระดับต่ำที่มีความสามารถในการให้กำเนิดอย่างรวดเร็วเท่านั้น ดังนั้นการฆ่าพวกมันจึงไม่ได้ช่วยอะไรฮันเซน แต่การเก็บกวาดก็มีผลประโยชน์บางอย่างอยู่ มันจะทำให้พวกเขาได้รับแต้ม และแต้มก็สามารถนำไปใช้แลกสิ่งของในฐานทัพได้ มันมีทั้งวิชาจีโน่และยีนซีโนเจนิกให้แลกซื้อ แน่นอนว่าสำหรับฮันเซนแล้วพวกมันเป็นรางวัลที่ไม่คุ้มค่ากับความยากลำบาก เนื่องจากสิ่งของที่เขาต้องการจำเป็นต้องใช้แต้มเป็นจำนวนมาก แต่ถึงอย่างนั้นการมาที่นี่ก็ไม่ได้ไร้ค่าซะทีเดียว บนภูเขามีนกซีโนเจนิกหลากหลายชาติอยู่ และความจริงมันก็มอบความคิดบางอย่างให้กับฮันเซน ฮันเซนไม่สามารถใช้วิญญาณอสูรอัญมณีเรเวนอาทิตย์ เพราะเขาจำเป็นต้องมีวิญญาณอสูรนกธาตุเพลิงเป็นรากฐานซะก่อน มันมีนกซีโนเจนิกมากมายอยู่ที่นี่ ดังนั้นถ้าหากเขาสามารถหาวิญญาณอสูรของนกธาตุไฟระดับสูงมาได้แล้วก็ เขาก็สามารถรวมมันเข้ากับวิญญาณอสูรเรเวนอาทิตย์ได้ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เขาได้รับวิญญาณอสูรระดับเทพเจ้ามา ถ้าเป็นไปได้วิญญาณอสูรระดับราชันจะมีโอกาสสำเร็จสูงที่สุด แต่มันเป็นเรื่องยากที่จะล่าซีโนเจนิกระดับราชันได้ด้วยความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ ด้วยเหตุนั้นฮันเซนจึงคิดที่จะหาระดับประยุกต์แทน หลังจากการค้นหาอยู่หลายวันฮันเซนก็พบซีโนเจนิกนกที่มีธาตุไฟที่เหมาะสม หน่วยอัศวินไอซ์บลูมีแผนที่ที่ทำเครื่องหมายที่ระบุเขตแดนที่อันตรายเอาไว้ ซึ่งหุบเขาลาวาเป็นหนึ่งในสถานที่เหล่านั้น หุบเขาแห่งนั้นมีความยาวกว่าหนึ่งแสนไมล์ มันมีแม่น้ำลาวาไหลผ่านและกำแพงของหุบเขาก็มีถ้ำอยู่เป็นจำนวนมาก บ่อยครั้งที่ซีโนเจนิกธาตุไฟจะตั้งถิ่นฐานในสถานที่แบบนั้น ซีโนเจนิกที่ถูกรู้จักกันมากที่สุดก็คือ อีกาอัคคี อีกาอัคคีเป็นซีโนเจนิกธาตุไฟล้วน พวกมันสามารถพ่นไฟใส่ศัตรูและพวกมันก็จะกินแมลงธาตุไฟที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำลาวาเป็นอาหาร พวกมันเป็นซีโนเจนิกขนาดเล็กและร่างกายของมันยาวเพียงแค่หนึ่งนิ้วมือของคนเท่านั้น และพวกมันก็ไม่ใหญ่ไปกว่าผึ้งตัวหนึ่ง กลุ่มขนาดเล็กของอีกาอัคคีสามารถมีจำนวนถึง หนึ่งหมื่น ตัวได้เลย กลุ่มของอีกาอัคคีแบบนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่งตลอดแม่น้ำลาวา กลุ่มอีกาอัคคีกลุ่มใหญ่สามารถมีพวกมันถึงหนึ่งล้านตัว อีกาอัคคีทั่วไปเป็นระดับบารอนและไวคาว ตัวที่หายากอาจจะเป็นระดับเอิร์น ราชาอีกาอัคคีน้อยตัวนักที่จะกลายเป็นระดับมาคริสได้ ส่วนราชาอีกาอัคคีตัวที่เป็นระดับไดยุคนั้นจะพบได้ในหมู่ของกลุ่มอีกาอัคคีขนาดใหญ่เท่านั้น มันมีเรื่องราวบอกว่าในตอนที่หน่วยอัศวินไอซ์บลูมาถึงที่นี่ครั้งแรก พวกเขาได้เก็บกวาดกลุ่มอีกาอัคคีที่มีพวกมันอยู่กว่าพันล้านตัว ราชาอีกาอัคคีของกลุ่มนกเป็นซีโนเจนิกระดับราชันอย่างแท้จริง ฮันเซนเชื่อว่าการรวมวิญญาณอสูรของอีกาอัคคีเป็นวิญญาณอสูรเรเวนอาทิตย์จะสำเร็จ แต่เขายังไม่รู้ว่าวิญญาณอสูรของอีกาอัคคีคืออะไรกันแน่ มันจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบถ้ามันเป็นวิญญาณอสูรประเภทอาวุธ เขามีวิญญาณอสูรใบเสมาราชาแมลงปีศาจระดับครึ่งเทพ และชุดเกราะกุ้งมังกรกาแล็กติกระดับราชันอยู่แล้ว ดังนั้นด้านการป้องกันเขาถือว่าเพียบพร้อม สิ่งที่เขาจำเป็นสำหรับเขาในตอนนี้ก็คือพลังทำลายล้างที่จะช่วยให้เขาสังหารซีโนเจนิกที่แข็งแกร่งได้อย่างง่ายๆ ถ้าเขามีอาวุธวิญญาณอสูรระดับเทพเจ้าแล้วก็นั่นก็จะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่หุบเขาลาวาไม่ใช่สถานที่ที่ฮันเซนถูกมอบหมายให้เก็บกวาด เขาไม่อยากจะเสี่ยงล้ำเส้นของอัศวินไอซ์บลู การขัดคำสั่งและเดินทางไปในบริเวณที่ไม่ได้ถูกกำหนดให้ไปจะถือว่าเป็นอะไรที่เลวร้ายมากๆ เราจะไปที่หุบเขาลาวาอย่างถูกต้องได้ยังไงกัน ฮันเซนสงสัย ผึ้งราชินีชาโดกำลังกินไข่ฟองหนึ่งอยู่ จนถึงตอนนี้เธอเติบโตขึ้นกว่าเดิมมาก และมันคงจะอีกไม่นานก่อนที่เธอจะเข้าสู่โหมดต่อสู้ เปาเอ๋อตบด้านข้างของฮันเซนและยกเครื่องมือขนาดเล็กอย่างหนึ่งขึ้นมา พ่อ ยิ้ม ฮันเซนโพสท่าได้รับชัยชนะ พวกเขาได้รับภารกิจให้บันทึกทุกสถานที่ที่พวกเขาเดินทางไป และพวกเขาก็ต้องบันทึกภาพที่แสดงว่าพวกเขาได้เก็บกวาดเราซีโนเจนิก มันเป็นหลักฐานที่พวกเขาจำเป็นต้องนำไปแสดงเพื่อรับแต้มเป็นรางวัล ทุกทีมจะมีสมาชิกคนหนึ่งคอยบันทึกวิดีโอเกี่ยวกับความสำเร็จของพวกเขา สำหรับทีมของฮันเซนเปาเอ๋อเป็นคนรับหน้าที่นั้น เธอรักการบันทึกสิ่งต่างๆ และเธอก็สนุกสนานกับการทำแบบนั้น ในที่แห่งนี้ซีโนเจนิกระดับสูงหายากเกินไป พวกเราจำเป็นต้องหาตำแหน่งอื่น ฮวงฟูจิ้งบอกฮันเซน เธอไม่พอใจนักที่ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระ และเธอต้องการความท้าทาย ฉันกำลังพยายามคิดหาหนทางอยู่ ฮันเซนพูด ฮันเยียนก็ไม่ชอบเช่นกัน เธอคิดอยู่ชั่วครู่หลังจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมา มันไม่มีแม้แต่ซีโนเจนิกระดับมาคริสอยู่ที่นี่ บอกตามตรงนี้มันเป็นอะไรที่ไร้ประโยชน์ ฮันเซนเริ่มจะพูดอะไรบางอย่างแต่จู่ๆเขาก็ปิดปากของตนเองอย่างกระทันหันและมองลึกเข้าไปในหุบเขา บนกำแพงที่ลึกที่สุดในหุบเขามีรอยร้าวที่เหมือนกับใยแมงมุม สสารสีม่วงเริ่มรั่วไหลออกมาจากรอยร้าวเหล่านั้น มันรั่วไหลออกมาแค่นิดหน่อยเท่านั้นในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็รั่วไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อกลุ่มของฮันเซนเห็นมันพวกเขาก็รู้ในทันทีว่านั่นไม่ใช่น้ำพุ เมื่อพวกเขามองดูชัดๆพวกเขาก็เห็นว่าของเหลวสีม่วงนั้นจริงๆแล้วเป็นสายธารของแมลงสีม่วงตัวน้อยๆ พวกมันแต่ละตัวมีขนาดพอๆกับเล็บมือ และพวกมันก็ดูเหมือนกับด้วงหนวดยาว พวกมันมีสีม่วงพร้อมกับเขาและหนวดสีม่วง ไม่นานแมลงก็หลั่งไหลออกมาราวกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ฮันเซนใช้ออร่าศาสตร์ตงเสวียนเพื่อสแกนพวกมัน เขาสังเกตเห็นว่าพวกแมลงไม่ใช่ระดับสูงอะไร เมื่อดูจากพลังชีวิตของพวกมันแล้ว พวกมันไม่น่าจะเกินกว่าระดับบารอน ดังนั้นถึงแม้พวกมันจะอยู่เป็นจำนวนมาก พวกมันก็ไม่น่าจะเป็นภัยอันตรายอะไร ฮันเซนและคนอื่นๆรีบวางแผน เพื่อที่จะเก็บกวาดพวกมัน ถึงแม้พวกมันจะไม่ใช่ศัตรูระดับสูง การจัดการกับพวกมันก็เป็นหนทางที่ดีที่จะได้รับแต้มมากขึ้น ถ้าพวกมันต้องการจะคลานออกมาเพื่อค้นหาความตายแล้วก็ฮันเซนก็ไม่คิดจะออมมือให้กับพวกมัน แต่ทันทีที่กลุ่มของฮันเซนจะจู่โจม สายธารแมลงก็ไหลอ้อมพวกเขาและออกไปจากหุบเขาอย่างรวดเร็ว พวกมันไม่ได้แสดงความสนใจที่จะจู่โจมใครทั้งนั้น เมื่อเห็นเราแมลงมีท่าทีแบบนั้นมันก็สันนิษฐานไปได้ว่าพวกมันกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง หลังจากมองดูแมลงมากมายหนีออกมาจากหุบเขาฮันเซนและคนอื่นๆก็มองไปที่รอยแยกด้วยความอยากรู้อยากเห็น ขณะที่พวกเขาจ้องมองอยู่นั้น มือข้างหนึ่งก็ปรากฏออกมาในช่องว่าง แต่รอยแยกนั้นเล็กมากๆ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากที่จะดันมือข้างหนึ่งออกมา หลังจากที่ความพยายามที่จะดันมือออกมาล้นหลาม มือนั้นก็ถูกดึงกลับไปและดวงตาลูกนึงก็ปรากฏในรอยแยกแทน แต่เมื่อมันเห็นฮันเซนและคนอื่นๆ ดวงตานั้นก็ถอยและหายไป มันเป็น xenogenic หรือสมาชิกของอัศวินไอซ์บลูกัน จีชิงถาม นั่นคงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกแมลงทั้งหมดหนีออกมาจากรอยแยก พวกแมลงไม่ได้ดุร้ายอะไร และพวกมันก็ดูเหมือนจะไม่กินเนื้อด้วยซ้ำ ฮันเซนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นดังนั้น ดังนั้นเขาจึงเดินเข้าไปหากำแพงและชักมีดเขี้ยวผีสิงออกมา เขาฟันไปที่รอยแยกบนหินเพื่อทำให้มันกว้างขึ้น กำแพงหินแข็งพอสมควรแต่มันหนาเพียงแค่หนึ่งนิ้วเท่านั้น และเหนือกำแพงขึ้นไปก็เป็นอะไรที่กลวงโบ ฮันเซนขุดรอยแยกให้เปิดกว้างมากพอที่คนจะสามารถเดินเข้าไปได้ ภายในถ้ำกว้างพอสมควรและพวกเขาทั้งหมดก็สามารถเข้าไปข้างในได้อย่างสบายๆโดยไม่ต้องเบียดเสียด แต่ถ้ำดูเหมือนจะไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือของคน มันมีหินงอกหินย้อยอยู่เป็นจำนวนมาก และพวกแมลงสีม่วงก็ตะเกียกตะกายกันเกาะอยู่ตามกำแพงและพื้นของถ้ำ บางสิ่งบางอย่างจะต้องทำให้เหล่าแมลงภายในถ้ำตื่นกลัว พวกเธอรออยู่ที่นี่ ฉันจะไปดูสักหน่อย ฮันเซนพูดกับหวงฟูจิ้ง พวกเราไปดูด้วยกันเถอะ ซีชิงพูดพร้อมกับกระพริบตา พี่ ให้พวกเราไปด้วยเถอะ วิญญาณอสูรราชาแมลงปีศาจก็อยู่กับพวกเรา ดังนั้นพวกเราจะไม่เป็นอะไร ฮันเยียนมองไปในถ้ำอย่างตื่นเต้น ฮันเซนไม่ได้ปฏิเสธ เพราะในตอนที่มือเผยออกมาให้เห็นก่อนหน้านี้ เขาได้ใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนเพื่อสแกนมันอย่างรวดเร็ว ไม่ว่ามันจะคืออะไรก็ตาม มันก็ไม่ได้ดูแข็งแกร่งอะไร มือข้างนั้นไม่มีทางเหนือกว่าระดับดยุกไปได้ ฮันเซนและพวกพ้องเดินเข้าไปในถ้ำขณะที่ฮันเยียนเดินอยู่หน้าสุด เพื่อเป็นคนนำทีมสำรวจลึกเข้าไปข้างในถ้ำอย่างร่าเริง มันมีแมลงอยู่รอบๆเป็นจำนวนมาก และพวกมันก็ดูจะแตกตื่นเมื่อถูกอะไรบางอย่างเข้าไปใกล้ พวกเขาเดินทางลึกเข้าไปในถ้ำและพวกเขาก็เห็นแมลงวิ่งหนีแตกตื่นกันในทุกๆที่ที่พวกเขาเคลื่อนที่ไป มันมีเส้นทางมากมายให้เลือก และโครงสร้างของถ้ำก็ซับซ้อนราวกับเขาวงกต พวกเขาเดินทางตามการเคลื่อนไหวของแมลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงถ้ำที่ใหญ่กว่าเดิม น่าแปลกที่มันไม่มีเส้นทางไหนให้เข้าไปอีก และภายในถ้ำก็ดูเหมือนจะเป็นที่อยู่อาศัยของเถาวัลย์และเห็ดสีดำ ด้วยกำแพงโดยรอบที่ดูแน่นหนา มันก็ดูเหมือนไม่มีทางไหนให้พวกเขาไปได้นอกจากทางอุโมงค์ที่พวกเขาเพิ่งจะเข้ามา แปลกจริง มันควรจะเป็นที่นี่ มันหายไปไหนกันแน่ หรือพวกเราเดินมาผิดทางอย่างนั้นหรอ จีชิงถามขณะที่มองไปรอบๆถ้ำ พวกเรามาถูกทางแล้ว ฮันเซนพูดอย่างมั่นใจ เขาใช้ออร่าศาสตร์ตรงเสียนสแกนรอบๆเพื่อหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่พวกเขากำลังตามหา ฮันเซนก้มมองไปรอบๆหลังจากนั้นดวงตาของเขาก็มาหยุดอยู่ที่ก้อนหินก้อนหนึ่งใกล้ๆกับกำแพง เขาสะบัดมือของตนเองเพื่อผลักหินก้อนนั้นออกไป และเผยให้เห็นถ้ำขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่ด้านหลังก้อนหิน ชายคนนั้นซ่อนตัวอยู่ในนั้น เขาขดตัวเป็นลูกบอลเพื่อที่จะยัดตนเองเข้าไปข้างใน หลังจากที่ถูกค้นพบ ชายคนนั้นก็กรีดร้องออกมา หลังจากนั้นเขาก็คุกเข่าและอ้อนวอนด้วยเสียงที่เกือบจะฟังไม่ออก อย่า อย่าฆ่าข้า ฮันเซนและพวกพ้องประหลาดใจ พวกเขารู้ว่าชายคนนั้นเป็นเผ่า Extreme King Extreme King ที่พวกเขาได้พบในหน่วยอัศวินไอซ์บลูเป็นผู้คนที่สูงส่ง ด้วยฐานะทางสังคมทำให้พวกเขาอยู่เหนือคนอื่นเกือบทั้งหมด และพวกเขาก็มักจะดูแข็งแกร่งและเคร่งขรึม นี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นคนเผ่า Extreme King ในสภาพแบบนั้น เจ้าคือใครกัน จีชิงถามชายคนนั้น ข้า ข้าเป็นอัศวินสำรองคนหนึ่งของหน่วยอัศวินไอซ์บลูได้โปรดปล่อยข้าไป Extreme King ชายพูด ในขณะเดียวกันเขาก็อ้อนวอนต่อหน้าฮันเซนอย่างช้าๆ อธิบายสถานการณ์ของเจ้ามา ไม่อย่างนั้นพวกเราจะพาเจ้ากลับไปที่หน่วยอัศวินไอซ์บลู ฮันเซนขมวดคิ้ว ชายคนนั้นดูหวาดกลัวอย่างมากกับเรื่องนั้น เขารีบอธิบายทุกอย่าง เมื่อพวกฮันเซนได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาก็พบว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อได้ Extreme ชายคนนี้เป็นเหมือนกับฮันเซน พวกเขาถูกพามาในฐานะอัศวินสำรองของหน่วยอัศวินไอซ์บลู แต่ทว่าเขาเป็น Extreme King คนหนึ่ง นอกจากนั้นเขายังเป็นกัปตันของทีมอัศวินอีกด้วย ภารกิจของเขาเหมือนกับฮันเซนที่ว่าต้องไปเก็บกวาด Xenogenic ที่อาศัยอยู่รอบๆฐานทัพ แต่บริเวณที่เขาถูกมอบหมายไม่ใช่ที่พวกเขากำลังอยู่ในตอนนี้ เขาถูกมอบหมายให้เก็บกวาดทะเลทรายแห่งหนึ่ง ทีมของเขาได้เดินทางไปพบโบราณสถานที่ใจกลางของทะเลทรายแห่งนั้น ซึ่งหลังจากที่ติดต่อไปหาผู้บังคับบัญชา พวกเขาก็ถูกสั่งให้รอการไปถึงของเหล่าอัศวินไอซ์บลูระดับสูง แต่พวกเขาก็ต้องประหลาดใจที่เมื่อเหล่าอัศวินไอซ์บลูระดับสูงมาถึง พวกเขาไม่ได้เข้าไปข้างในเพื่อสำรวจ แต่พวกเขาสังหารทีมที่ค้นพบมันแทนไปเวินเซียนถูกแทงลงไปในบ่อน้ำ เหล่าอัศวินไอซ์บลูระดับสูงเชื่อว่าเขาถูกฆ่าตาย แต่ร่างกายของเขายังคงไม่ขาดใจ ถึงแม้จะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักก็ตาม หลังจากนั้นเขาก็ได้ซ่อนตัวอยู่ในน้ำ บ่อน้ำนั้นเชื่อมต่อกับระบบน้ำใต้ดิน ไปเวินเซียนอยู่ภายในนั้นเป็นเวลานาน เขาไม่กล้าจะออกมาด้วยความกลัวที่จะถูกฆ่า แต่เนื่องจากภายในถ้ำก็ไม่ได้ปลอดภัยซะทีเดียว เขาจึงย้ายที่ไปเรื่อยๆ ตลอดสองวันที่ผ่านมาเขาถูกไล่ล่าโดย Xenogenic และนั่นก็เป็นเหตุผลที่เขามาถึงส่วนนี้ของถ้ำ เขาเห็นแสงสว่างจากรอยแยกและต้องการจะหนีออกจากถ้ำ แต่เขาเห็นพวกฮันเซนอยู่ข้างนอก หลังจากที่ฮันเซนได้ยินเรื่องราวเขาก็ถามไปเว่ยเซียน โบราณสถานนั้นเป็นอารยธรรมแบบไหนกัน ไปเว่ยเซียนรีบตอบ ข้าไม่รู้ ข้าไม่เคยเห็นสถาปัตยกรรม และข้าก็อ่านข้อความที่พวกเราเห็นไม่ออก ใบหน้าของฮันเซนมืดลง เขาพูดอย่างเย็นชา ถ้างั้นพวกเราก็คงจะช่วยเหลือเจ้าไม่ได้ เจ้ารู้ว่าสิ่งที่ทีมของพวกเราบันทึกจะไม่ถูกลบออกไป เจ้าถูกถ่ายภาพแล้ว ดังนั้นถ้าข้าไม่พาเจ้ากลับไป ข้าก็จะถูกลงโทษ ไม่ เจ้าจะพาข้ากลับไปไม่ได้ ถ้าพวกเขารู้ว่าเจ้าพบข้า พวกเขาก็จะคิดว่าข้าบอกเจ้าเกี่ยวกับโบราณสถาน พวกเขาจะฆ่าเจ้าไปด้วย ไปเว่ยเซียนกรีดร้อง ข้าก็อยากจะรู้เห็นเหมือนกันว่าพวกเขาจะทำแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ฮันเซนส่งสัญญาณให้พวกพ้องของเขาหยิบอาวุธออกมา มันดูเหมือนกับว่าพวกเขาจะฆ่าไปเว่ยเซียน เซเคร็ต ไปเว่ยเซียนตะโกนออกมา มันเป็นโบราณสถานของเซเคร็ต จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ